สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ มาจ้า กินข้าวเป็นหมูแม่บัวจ้า เมื่อนี้แม่บัวได้ ห่อหมกไข่มดแดง นี่ค่ะ ห่อหมกไข่มดแดง แม่บัวจะเก็บไว้ในตู้ห้องฟิต เอาไว้กินหน้าแล้งหน้าที่มันไม่มี เหลืออีกสองห่อ ห่อหนึ่งก็มาทำได้ครั้งหนึ่ง ใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะ ไม่ใส่เยอะ ไม่อยากกินไข่ สามสิบสอง มาจ้า หมูกองไอ้น้อง เพื่อน เอฟ ซี ลูกๆหลานๆ คุณน้องสุดสวยอยู่สวีเดน ลูกชายสุดหล่ออยู่หาดใหญ่ อ่า ลูกชายอยู่ ไปไม่ต้องมาบ้านคนอื่น มาข้างบ้านค่ะ ไม่ได้ปิดประตู ลูกชายน้องอ๋องอยู่อ้อมใหญ่กินเป็นบ่นอไข่มดแดงมาค่ะ น้องจ๊อบบอกว่าเยอะอยู่ที่บ้านนะ ไข่มดแดงเพราะว่าเขาเป็นป่าดงดิบ ป่าเขาลึกป่าเขาใหญ่ เยอะแต่น้องจ๊อบไม่กิน น้องจ๊อบบอกมันหลายชีวิตสงสารเขา แต่พอไปแย่มาให้แม่บัวกิน แย่อยู่แต่ไม่กินด้วย มาเด้อน้องแอน น้องแอนก็อยู่ต่างประเทศ มากินหมกไข่มดแดงกับแม่บัวเด้อ น้องก็ชอบกินแต่อาหารลาว น้องแอนคนสวย บอกว่าแม่บัวหนูกินข้าวกับลาบ หนูกินข้าวกับปลาป่นกับอ่า ผักดองของแซ่บ บางทีก็กินกับส้มตำข้าวเหนียว มาเด้อกินข้าวเป็นหมู่กับแม่บัว ทั่วหน้าทั่วตาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน แม่บัวใส่พริก สี่เม็ด แต่เป็นพริกอ่อนเลยไม่เผ็ด พอรู้รส หั่นตะไคร้ ตำใส่ครก สิ่งที่ขาดคือข้าวเบือ ถ้าใส่ข้าวเบือก็จะแซ่บ จะเป็นห่อหมกลาวๆแบบแท้ๆ แต่แม่บัวไม่ใส่ อันนี้ใส่ไข่เพื่อให้มันเป็นก้อนติดกัน ไม่เอาน้องรบกวน หวาน หวาน เอฟ ซี ถามว่าแซ่บบ่จ้าแม่บัวกินข้าวคนเดียวแซ่บจ้า แซ่บจ้าก็มี เอฟ ซี นี่แหละค่ะคอยเป็นเพื่อนคอยให้กำลังใจ กินเยอะๆนะแม่บัวจะได้แข็งแรง แม่บัวจะได้อ้วนๆค่ะ กินเยอะได้สิบคำ ได้กี่คำละ จะมาคำเล็ก มันคำใหญ่ไม่เป็นมันเต็มปาก คำใหญ่หมดเป็นมันเต็มปาก ใส่ข้าวได้คำเล็กๆขนาดนี้ล่ะคะ เพราะเห็นแม่บัวอ่อน ยิ่งเก็บบ่อยยิ่งงาม น่ากินไหมคะ กินกับหอยนางรมค่ะ หอยนางรมบ้านแม่บัวก็พอได้กินอยู่ค่ะไปซื้อโลตัสกระปุกละห้าสิบบาท แต่ในตลาดสามปุกร้อยพร้อมน้ำจิ้ม สามปุกร้อยแม่บัวสงสัยว่าเขาจะแบ่งออก บางปุกมีเจ็ดตัวก็มี ตอนก่อนแม่บัวไปซื้อตลาดหนองมน โลละร้อยกว่าบาทเองมาก่อน เมื่อก่อนแม่บัวอยู่ฉะเชิงเทรา จะไปซื้อกุ้งซื้อปูซื้อหอยตลาดหนองมน เวลาไปเที่ยวบางแสนก็แวะซื้อที่อ่างศิลาค่ะ อาหารทะเลสด ไปเที่ยวหาดบางแสน ขากลับก็แวะซื้อมาทำกินที่บ้าน มาเด้อค่ะหมู่ของไอ้น้อง เอฟ ซี ทุกคน ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามแม่บัวที่รับชมแม่บัว ตอบคอมเมนต์ไม่ทั่วถึงก็ขอกราบขอบอภัยขอ ขอโทษขออภัยขอกราบ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ